สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรายการสินค้าที่เข้าใหม่นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Armani นะคะ ก็คือ Armani ตัวนี้ Armani Giorgio Aqua ของคุณผู้ชายนะคะ ตัวนี้นะคะ 100 ml ราคาอยู่ที่ 2,499 บาทนะคะ แล้วก็เราก็จะมีแบ่งขายด้วยนะคะ แบ่งขายเนี่ย 2 ml อยู่ที่ 150 บาท 5 ml 255 แล้วก็ 10 ml อยู่ที่ 400 บาทนะคะ ต่อมาก็จะมาที่ตัว Prada นะคะ Prada ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Prada ตัว Rose นะคะ ตัวนี้หายากมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ Prada นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,699 บาทนะคะ แบ่งขาย 10 ml 450 บาทนะคะ แต่ว่าในไซส์แบ่งขายโดยจะมีไซส์ตั้งแต่ 2 ml 5 ml 10 ml นะคะ ใครสนใจขนาดไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาที่ตัวต่อมานะคะ ก็คือ Nina Ricci นะคะ หรือเขาเรียกกันว่าน้องขยุมผ้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมเซ็กซี่มากเลยนะคะ เด่นดังมากตอนนี้นะคะ มากี่ครั้งหมดทุกรอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Nina Ricci ราคาอยู่ที่ 2,099 บาทนะคะ แล้วก็แบ่งขายนะคะ 10 ml 450 บาทนะคะ วันนี้ได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปาโก้นะคะ ปาโก้น้องงูนะคะ ปาโก้โอลิมเปียนะคะ Pure XS นะคะ ตัวนี้ ป้ายไทยมาเลยนะคะตัวนี้นะคะ 50 ml นะคะ ขนาดพกพา ขึ้นเครื่องได้กำลังดีเลยนะคะ ราคานะคะ 50 ml ราคาอยู่ที่ 2,399 บาทนะคะ 10 ml นะคะ 10 ml แบ่งขายอยู่ที่ 550 บาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของปาโก้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปาโก้ตัวโอลิมเปียตัว Legend นะคะ ตัวนี้กลิ่นแบบเข้มมากนะคะ หอมหวานสาวกโอลิมเปียใครชอบกลิ่นหอมหวานตัวนี้เลยนะคะด่วนแนะนำนะคะ ตัวนี้เคาน์เตอร์ไทยเช่นกันนะคะ 80 ml นะคะ 80 ml ราคาจะอยู่ที่ 2,499 บาท 10 ml 500 บาทนะคะ ตัวนี้ 10 ml ก็จะถูกลงมาหน่อย เพราะว่าแบ่งค่ะ แบ่ง ขวด 80 ml นะคะ ใครสนใจกลิ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ พร้อมส่งทุกรายการเลยนะคะ ทุกสาขานะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวดวนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ